โอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิชโยหิติสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกระนิโยอนุตลังปุญญเขตังโลกาสันติขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าสงฆ์เจ้ามาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมีสติมั่นคงเปิดหนทางเรื่อยไป สัพเพกาเมจโลเปเทวิเทกราตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรตุคาเม ตลุวนะขหาเนเกหะวตุหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชละทลาวิสเมยคาคันทัพนาคาติปตาสันเกยัง มุนิวะละวัตนังสาทโวเมสุนันตุธรรมะสวรรณกาโลยังมทันตา ธรรมสวรรณกาโลยังทันตาธรรมสวรรณกาโลยังทันตาสาธอุปาสะวานังกโลมิ อัตถิอุลหิสะวิติโยธัมโมโลเกอนุตโลสัพพะตัสสะหิตาตายะตังตวังคันหาหิเตวเต ปริวัตเทราชคันเทมนุเสสักขิตาวเกปยะเทนาเทเสปุเทวกาละมรเนนวาสัพพัตมามรณานุโตทเปตวากาลมาลิตังตัสเสวอานุภาเวนะ โหนตุเทโวสุขีตถาลิขิตังกิริตังปูชังภาลานังวาจนัง ทะรุงปเรสังเทนังสุตวาตัสสะอยุวัตติเต นะโมเมโลเคสัพพะเทวานังสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพระโคหาตเทวตาสุยันจันทังมุญญาตาสติภุมโมเทวนังพุทโธลาพังวิสติติโยสุโกจมหาลาพังสัพพะทุกขังวินาศสันติสักขตวาพุทธรัตนังโอตสังอุตมังวรังทีตังเทวะมนุสานังพุทธเตเทนัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปัตเมตุเตสักขตวาธรรมรัตนัง โอสังอุตมังวรังไปลาหูปตมนังธรรมเตเทนัสสันตุปัทวาสเพปยาวูเมตุเตสักขตวาสังรัตตังโอสังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเทนัสสันตุปัตวาสเพโลคาวูเมตุเตโรคภัยไข้เจ็บไข้ตัวหายเป็นน้ำทางอะไรตัว พระอรหังเปิดทางพระพุทโธติปิโสพระกวายัตรายามดี พระพุทธพระมหัสพระศุกร์พระเสาร์พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธชัยศรีสวัสดีลาโภญาตาสุโขลาภะลาโภนโมเทยะวิละทะโยวิละโกนายังวิละหิงสาวละตาสีทิโยพุทธสะมณีมนาพุทธสะสวาโหมขอเชิญบารมีแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจักรวาลโลก ขออาราธนาท่านมาพิทักษ์รักษาปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บในกายตัวของโยมหายสูญสิ้น ให้มีอายุยืนต่อไปหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจังไรไม่มีในกายตัวสูญสิ้นไปหมดพุทธสังมังคลังโลเกธัมมสังมังคลังโลเกสังฆสังมังคลังโลเกขอเปิดทางชีวิต ให้ไปสู่สวรรค์วิมานสมดังความปรารถนาที่ตั้งใจไว้จงมีสติมั่นคงจงมีสติมั่นคงจงมีสมาธิตั้งมั่นมีปัญญารอบรู้ขอบุญบารมีที่ทำไว้จงมารวมมันเข้าเป็นพลังหนุนนำตามสนอง <coughs> ส่งผลให้เจริญรุ่งเรืองอำนวยโชคอำนวยประโยชน์อำนวยความสำเร็จให้ ปรารถนาสิ่งใดโดยชอบขอบารมีศีล บารมีทานที่บริจาคบารมีธรรมะที่ปฏิบัติบารมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณจงมารวมมันเข้าเป็นบุญหนุนนำตามสนอง ขอให้หายโรคภัยไข้เจ็บมีอายุยืนนานจะดับชีวิตลงขอให้มีความสุขไปสู่สวรรค์สมดังความปรารถนาตั้งใจว่าทุกประการเถิดพุทธังวสิทธิเมธัมมังวสิทธิเมสังฆังวสิทธิเมพุทธสังมังคลังโลเกธัมมสังมังคลังโลเกสังฆสังมังคลังโลเก ตามสังโตสังโมโทผมนะพุทธปฏิพุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิ ตามสันโตสังโมพุทธปฏิขอสาธามิขอ มาศูนย์โมศูนย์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 อย่ามีพิษอย่ามีภัยขอให้ศักดิ์สิทธิ์เจริญเจริญทุกประการ มีคาถาบทหนึ่งชื่อเทพอุณหิตเป็นคาถาสำคัญของเมืองสวรรค์ เป็นเทวดาชื่ออุณหิต หมดอายุจากเมืองสวรรค์จะต้องมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วไปที่หาใครหาใครหาใครใครก็ช่วยไม่ได้ คนหมดบุญมันต้องตายทั้งนั้นแหละ เองไปเฝ้าพุทธเจ้าพุทธเจ้ามาสู่ดาวดึงสวรรค์ ให้เทวดาไปเฝ้าให้เทวดาก็ไปเฝ้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าฉันก็ช่วยไม่ได้แล้วแต่กรรมของสัตว์ท่านประทานคาถาบทหนึ่ง เอาเนี่ยเอาไปท่องแล้วภาวนาไว้ อาจจะไม่ตกจากสวรรค์ไม่มาเกิดก็ได้ ท่องคาถาได้ก็ภาวนาก็ด้วยเทวดาภาวนาด้วยอติอุณมิตวิทโยธัมโมโลเตคาถาแบบคนที่ขลัง เฮ้ยเทวดาไม่ลงมือกี่ปีกี่ปี100 ปี200 ปีไม่ตายนี่อยู่นั่นคาถาบทสำคัญมากจะต้องไปเคยไปตรวจต่ออายุคนนะ
เออ
ขิมรอบได้อะ
เออเออเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวขอจดเลย
เยอะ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 แล้วผมว่าไม่เอาสิ
เรียกว่าผมไม่เอาพ่อ
ส่วนแล้วว่าต่ออายุได้
อ่า
อายุจะยืนมีข้อไม่มีมันหายไปเลยหายไปหายไปไป
เออ
เปิดโลกกว้างเลยมีบุญเยอะเลยแปลกคาถาเนี่ยผมช่างคนบอกไม่ถูกอ่ะเคยต่ออายุคนมาเยอะอ่ะ นอนแผลเงี้ย
อ่า
นอนแผลอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ไปวันนั้นไปทำบุญก็สวดต่ออายุแกแล้วก็เลยไปสวดให้แกฟัง สวด 2-3 จบนะแกยังฟังรู้เรื่อง
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังอยู่มา14 ปีไม่ตายเลย
เออ
96แล้ว บอกยังไม่ตายเนอะอยู่นานไม่รู้ไม่ตาย
อ่า
ยังเดินได้ถือไม้เท้าใส่บาตรเช้า
เออ เออ
ผู้หญิง
อ่า
96ก็ยังไม่ตายมา14 ปีอยู่มาตั้งแต่ต่ออายุวันนั้นมา
เออ เออ เออ
เราเลยนึกว่าคาถาตัวนี้ใช้ได้เว้ยเสกมาถามมันไปต่อคนได้ป่ะมันไม่ถึงคราวนะบางทีมันรอดไปได้
เออ อ่า
อะไรทั้งหลายโรคภัยอะไรไม่รู้มันอยู่ในกายตัวเป็นอะไรมันจะผอมจะหายไปไม่รู้มันก็ดีขึ้นมีสติขึ้นอ่ะ
อ่า
ไม่รู้นะ
ครับ
เอาใครถวายแล้วทานนะ
อ่าเดี๋ยวอ่ะเหลิมไปไหนเหลิมไปถวายสังฆทาน
เอาเลย
มา
เดี๋ยวแม่